พี่น้องครับศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือตัวย่อสบทก.ที่เราคุ้นตาชินตากันนี่แหละครับได้มีการแถลงข่าวประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2568 คือเมื่อวานนี้โดยมีนางมารตีนาลิตาอันดาโมในฐานะโฆษกด้านต่างประเทศพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกของสบทก.ในด้านความมั่นคงแล้วยังมีนางสาวศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเอ้าเราจะเริ่มจากประเด็นโฆษกด้านความมั่นคงกันก่อนเลยครับโฆษกด้านความมั่นคงได้แถลงเรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องสถานการณ์ในปัจจุบันขณะนี้สถานการณ์ชายแดนปกติดีครับพี่น้องทางกัมพูชามีการเสริมที่มั่นทางทหารแต่ไม่มีการเสริมกำลังทางทหารนะครับจะมีก็คือกรณีที่ทหารกัมพูชาพยายามตัดลวดหนามในพื้นที่อธิปไตยของประเทศไทยทางทหารก็ได้มีการพูดคุยกันจนสถานการณ์กลับสู่ปกติแล้วจากนั้นประเทศไทยก็กลับไปติดตั้งลวดหนามใหม่แล้วนะครับพี่น้องเอาเรื่องต่อไปด้านความมั่นคงเป็นเรื่องที่ประเทศไทยพยายามตรวจตราและจับกุมบุคคลต่างด้าวอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันป้องปรามการรายงานข่าวที่อาจจะบิดเบือนและอาจจะมีผลทางด้านความมั่นคง สำหรับเรื่องต่อมาในด้านความมั่นคงที่แถลงนั่นก็คือเรื่องการใช้โดรนนี่แหละครับซึ่งในขณะนี้นั้นประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้บินโดรนทุกประเภทจนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2568 แต่ว่าสำหรับโดรนเพื่อการเกษตรนั้นก็คงจะต้องมีการผ่อนปรนกันไปแต่ว่าก็มีข้อแม้นะครับว่าโดรนการเกษตรของท่านต้องผ่านการขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายและท่านสามารถบินโดรนการเกษตรได้ในเวลา 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นเท่านั้นนะครับพี่น้อง ส่วนประเด็นเรื่องการประชุม GBC เมื่อวานนี้เรื่องข้อเสนอที่ได้สรุปตามข้อตกลงของฝ่ายเลขาระหว่างไทยกับกัมพูชาก็มีการนำส่งกลับมาให้ที่ประชุมของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.และครม.คณะรัฐมนตรีนัดพิเศษนี่แหละครับเพื่อให้ความเห็นชอบก่อนที่ประธานฝ่ายไทยจะเดินทางไปประชุม GBC ที่ประเทศมาเลเซียในวันนี้ครับทั้งหมดนี้นั่นก็คือกลไกการทำงานตามทวิภาคีการตกลงใจอย่างไรก็ต้องผ่านขั้นตอนที่มันถูกต้องตามกฎหมายแหละครับพี่น้องชาวไทยทุกคนทุกท่านร่วมกันส่งกำลังใจแรงใจไปให้กับท่านประธานของฝ่ายประเทศไทยคือพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์และทีมไทยแลนด์ของประเทศไทยเราทุกคนขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการเจรจาเพื่อบรรลุข้อตกลงและปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยให้ได้มากที่สุดแล้วครับแล้วในวันนี้ท่านโฆษกด้านความมั่นคงก็จะไปร่วมประชุมด้วยครับแล้วก็จะรายงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบในเวลาช่วงต่อไปกันครับ ส่วนทางด้านโฆษกด้านต่างประเทศของสบทกล่ะท่านแถลงอะไรกันบ้างท่านก็ได้แถลงให้ทราบว่าเมื่อวานนี้ทางกองทัพบกและกระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะเจ้าหน้าที่สำนักงานภูมิภาคของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศเข้าเยี่ยมเฉลยศึกชาวกัมพูชาที่อยู่ระหว่างควบคุมตัวทั้ง 18 นายเพื่อแสดงถึงความโปร่งใสในการดำเนินการและปฏิบัติตามหลักมนุษยชนและนอกจากนั้นกระทรวงการต่างประเทศจะดำเนินการเชิงรุกแล้วครับเพื่อประสานงานกับทั้งสำนักงานภูมิภาคในประเทศไทยและสำนักงานใหญ่ของคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศที่นครเจนีวาอย่างใกล้ชิดกันต่อไปเพื่อให้ข้อมูลและข้อชี้แจงต่างๆจะได้นำไปชี้แจงเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินการของฝ่ายไทยและในวันนี้ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายทางกระทรวงการต่างประเทศได้มีการจัดประชุมออนไลน์กับเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของประเทศไทยทั่วโลกเลยทีเดียวทำไมต้องมีการประชุมออนไลน์กันแบบนี้ก็เพื่อที่จะตอกย้ำแล้วก็ย้ำการดำเนินการเชิงรุกของทีมประเทศไทยหรือทีมไทยแลนด์ในการเดินหน้าชี้แจงข้อเท็จจริงที่เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์และพิสูจน์ได้ครับเพื่อป้องกันไม่ให้รัฐบาลและสื่อมวลชนต่างประเทศตลอดจนประชาคมโลกเข้าใจผิดจากการเผยแพร่ข้อมูลที่มันเป็นเท็จเป็น fake news และเป็นข้อมูลที่บิดเบือนอย่างเป็นระบบของทางฝ่ายกัมพูชาเขาล่ะครับที่มีออกมากันเรียกว่าโอ้ย fake news บิดเบือนกันออกมาเป็นรายวันออกมาทุกวันไม่เว้นกันแต่ละวันเลยทีเดียวครับทั่วโลกก็จะได้รับทราบข้อมูลล่าสุดและก็ตอกย้ำหลักการของประเทศไทยที่ต้องการยุติความขัดแย้งโดยสันติวิธีและกลับสู่การเจรจาบนพื้นฐานของความจริงใจและความสุจริตใจนี่คือสิ่งที่ประเทศไทยเรายืนยันยึดมั่นยืนบนหลักการนี้มาโดยตลอดแล้วครับ แล้วในส่วนของรองโฆษกศศิการวัฒนจันทร์ล่ะท่านแถลงยังไงท่านว่ายังไงครับเมื่อวานนี้ท่านก็ได้แถลงให้ทราบว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์และกรอบอัตราการเยียวยาตามข้อเสนอของสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.โดยอ้างอิงจากข้อมูลสถิติรายได้ประชาชาติและอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในพื้นที่ชายแดนเพื่อสะท้อนมูลค่าความเสียหายและความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเป็นการช่วยเหลือเพิ่มเติมขึ้นมาจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยซึ่งมีอยู่แล้ว และก็ได้มีการอนุมัติและดำเนินการไปก่อนหน้านี้แล้วด้วยสำหรับการช่วยเหลือของกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยนะครับอย่างเช่นตำรวจทหารแนวหน้าหากถึงแก่ชีวิตหรือทุพพลภาพกองทุนนี้ก็จะให้เงินเยียวยารวม10 ล้านบาทต่อรายและ8 ล้านบาทต่อรายสำหรับพลเรือนครับพี่ๆแนวหน้าทั้งหลายกรณีที่บาดเจ็บสาหัสก็จะได้รับ1 ล้านบาทพลเรือน 800,000 บาทแล้วกรณีบาดเจ็บมากเจ้าหน้าที่รัฐเองก็จะได้รับ 500,000 บาทนอกจากนี้แล้วคณะรัฐมนตรียังได้มีมติอนุมัติกรอบงบประมาณเบื้องต้นจำนวน 44.6 ล้านบาทเลยทีเดียวโดยใช้ทั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยตามระเบียบของสำนักนายกรัฐมนตรีและงบกลางเพื่อเยียวยาความเสียหายในครั้งนี้และก็ได้เริ่มดำเนินการเพื่อการจ่ายเงินไปแล้วนะครับพี่น้องและในส่วนที่เพิ่มเติมที่คณะรัฐมนตรีเพิ่มการอนุมัติลงไปก็จะทำให้มันเร็วที่สุดแล้วครับสำหรับบางกรณีที่ไม่ได้รวมอยู่ในหลักเกณฑ์รัฐบาลกำลังพิจารณาความช่วยเหลืออย่างเร็วเร่งด่วนที่สุดเช่นกันครับพี่น้องเพราะว่าความเดือดร้อนปากท้องของพี่น้องประชาชนมันรอไม่ได้ครับซึ่งในขณะนี้นั้นก็ได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วครับไปสำรวจและประเมินความเสียหายด้านทรัพย์สินของประชาชนในพื้นที่เพื่อช่วยเหลือตามลำดับขั้นตอนอย่างรวดเร็วที่สุดเลยและนี่คือมาตรการและเจตนารมณ์ของทางรัฐบาลในการดูแลพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันเลยทีเดียวครับนั่นเป็นการแถลงจากสบทก.ทุกด้านครบถ้วนเลยทีเดียวครับพี่น้อง